เรามาพูดคุยกับคุณฐิภานววัฒนทรัพย์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก YLG Bullion and Futures นะคะ มาดูมุมมองกันหน่อยค่ะ เนื่องจากว่าทางด้านของนักลงทุนในทองคำนะคะ ก็ยังมองเป้าหมายของราคาทองคำแรกนะคะ สามารถที่จะไปได้หรือเปล่า ทาง YLG เองค่ะ ก็ให้ประมาณการเอาไว้ด้วยนะคะ ว่าถ้ายืนถึง 1,600 ดอลลาร์สหรัฐได้โอกาสไปต่อน่าจะมีได้ด้วย แต่จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ มาคุยกับคุณฐิภาอยู่ในสายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณมนคะทางด้านของราคาทองคำสัปดาห์นี้มีโอกาสไหมคะ ที่จะไปยืนเหนือ 1,600 ได้อีกครั้งหนึ่งอย่างแข็งแกร่งนะคะ
ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เรายังดูว่าราคาทองคำยังอยู่ในกรอบอยู่ โดยที่กรอบเนี่ยอยู่ระหว่าง 1,675 เหรียญจนถึง 1,620 เหรียญนะคะ ซึ่งอาจจะต้องรอดูการเปิดตลาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากวันนี้นะคะ พรุ่งนี้เองก็จะเป็นถือว่าเป็นวันทำการวันแรกที่ตลาดทั่วโลกเปิดหลังจากหยุด Good Friday แล้วก็ Easter ก็คือในวันศุกร์ แล้วก็วันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งอาจจะต้องดูในเรื่องของreaction ของข่าวของทางเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ด้วยนะก็ส่งผลทำให้ราคาทองคำสามารถปรับขึ้นได้ไหม แต่ณตอนนี้เองเราจะเห็นได้จาก บางตลาดที่มีการเปิดตัวไปแล้ว ก็ดูแล้วน่าจะส่งผลไม่มากนะคะ หรือว่าน่าจะไม่ได้ส่งผลเท่าไหร่นะ ก็ยังแนะนำให้รอ reaction จากตลาดทองคำอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ค่ะ เพราะว่าแต่ว่าข่าวตัวอื่นในสัปดาห์นี้ที่ยังต้องตามนะคะ ก็ยังเป็นข่าวของทางฝั่งสหรัฐเป็นมากเลยนะคะ คือตั้งแต่วันพุธพฤหัสศุกร์ก็จะเป็นตัวเลขของตลาดแรงงานทั้งสิ้นค่ะจะต้องดูว่าการประกาศตัวเลขตลาดแรงงานเป็นยังไง ซึ่งถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมาดี ก็จะกดดันทำให้ราคาทองคำสามารถย่อตัวลงต่อได้ แต่ถ้าตัวเลขออกมาสวนทางหรือว่าออกมาไม่ดีนักนะคะ ก็มีโอกาสที่ทำให้ราคาทองคำกลับมายืนเหนือระดับ 1,600 เหรียญได้ค่ะ
ค่ะสำหรับกรอบการลงทุนในสัปดาห์นี้ YLG ยังมองเอาไว้ที่เท่าไหร่คะ
ค่ะในกรอบสัปดาห์นี้นะคะ เรายังมองอยู่ที่ 1,575 เหรียญจนถึง 1,620 เหรียญค่ะ ซึ่งถ้าเป็นเงินบาทเองก็จะอยู่ที่ 21,900 จนถึง 22,400 บาทต่อบาททองคำค่ะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณฐิภามากนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็แนวรับ